ครับ ตอนนี้FC มาดูบรรยากาศการจองพระ ในวัดกำแพงนะครับผม หลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับเดินเข้ามาข้างในแล้วครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นะครับนี่คือโบสถ์ที่ จะครบ100 ปีปีหน้านะครับที่ สร้างพระเครื่องจอบสีขึ้นมานี่ก็ เป็นรุ่นฉลองพระอุโบสถ100 ปีนะครับผมนี่ เราก็พามาดูบรรยากาศนะครับในวัด ฝั่งโน้นก็เป็นท่าน้ำนะครับโน่นเห็นเรียงรายอยู่นั่นก็คือเมื่อคืนนี้คนมาเยอะมากนะครับผม คืนนี้คนมาเยอะมาก <coughs> นี่เป็นมณฑปหลวงปู่นะครับ นั่นพระอุโบสถนะครับ นี่เป็นมณฑป นะครับมณฑปหลวงพ่อไปฉันทสโรนะครับ ข้างในเขาไม่ให้เข้าไปนะครับผม เป็นบรรยากาศนะครับ พามาไหว้หลวงปู่นะครับ นี่อันนี้เป็น รุ่นสร้างมณฑปนั้นเป็นจอบ3นะครับเป็นจอบ3รุ่นที่4นี่เป็น ฉลองพระอุโบสถ100 ปีนะครับนั่นนะครับที่จะเป็นรุ่นที่4 <coughs> เป็นบรรยากาศนะครับผมข้างในนั้นก็จะเป็น หลวงพ่ออู่ทองนะครับ นี่นะครับมีป้ายบอกศาลาเรือนไทยนะครับผม นี่สร้างใหม่นะครับ มีการทำบุญนะครับข้างในสวยงามครับผม เข้าไปไหว้หลวงพ่ออู่ทองด้านในนะครับ ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่ใครอยากมาทำบุญก็ทำได้นะครับผมนี่ บรรยากาศข้างใน <coughs> คนก็มากหน้าหลายตานะครับ โน้นนั่งรออยู่ข้างในนะครับ จริงๆแล้ว ตู้วัตถุมงคลนี่เขาจะมีเหรียญที่ เหรียญจำลองให้ดูนะครับแต่วันนี้เข้าไปข้างในไม่ได้นะครับผม เข้าไปข้างในไม่ได้ นะครับวันนี้จะวุ่นวายนิดนึงครับผม นี่นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับผมเดินมาจากทางโน้น ที่เห็นไกลๆโน้นนะครับเป็นวัดสิงห์นะครับ นี่คือวัดกำแพงนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ เมื่อเช้านี้คนจะเยอะมากกว่านี้นะครับ นี่เป็นหอระฆังนะครับผมบรรยากาศ นี่ตรงนี้เป็นที่จองนะครับเป็นที่จองพระนะครับผม คนก็มากหน้าหลายตามานั่งรอนะครับ จะพาเข้าไปส่องดูข้างในนะฮะ เห็นนะครับ ข้างในอาจจะมองไม่เห็นนะครับอยู่ข้างในนะครับ นี่ <coughs> นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่คือโบชัวนะครับที่ผมได้มานะครับ นี่นะครับโบชัวนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาจองนะครับเพราะว่าเขารับแค่300คนนะครับบัตรคิว300ถ้าใคร อยาก จะได้หลวงปู่ไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง ของผมด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนวัดกำแพงนี่เองศิษย์หลวงปู่ไปครับ ยังไงก็มีติดไม้ติดมือแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ มากหน้าหลายตานะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายข้างในนิดนึงนะพี่นะ
ได้แค่มุมนี้
ครับได้ ไม่เข้าไม่เข้าขอดูแค่นิดนึงครับ จ้า ขอ นี่นะครับบรรยากาศในการจองวันแรกนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมยังไงผมอยู่วัดกำแพงไงผมก็ได้แน่นอนครับผม ไม่พลาดเดี๋ยวให้หัวหน้าใหญ่เราจองให้ก็ได้นะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับพี่ใหญ่ของเรา นะครับศิษย์หลวงปู่ไปอยู่แล้วครับยังไงก็ได้ครับรับประกันได้ต้องได้อยู่ได้อยู่แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับผม <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีติดไม้ติดมือแน่นอนครับผม